ปี 2025 Mitsubishi Delica ได้กลับมาอีกครั้งด้วยการออกแบบและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งครอบครัวและผู้ที่รักการผจญภัย รถรุ่นนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความอเนกประสงค์ของรถตู้กับสมรรถนะของ SUV จึงทำให้ Delica เป็นที่นิยมในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย จุดเด่นสำคัญคือการพัฒนาที่เน้นทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความทนทานต่อการใช้งานในทุกสภาพถนน การออกแบบภายนอกของ Mitsubishi Delica 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยและแข็งแรงยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังมีความชัดเจนและทรงพลัง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างมากขึ้นและมีดีไซน์โฉบเฉี่ยว กันชนหน้าและกระจังหน้าถูกออกแบบให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ Dynamic Shield ของ Mitsubishi ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และการยกสูงของตัวถังช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องขับขี่บนถนนที่ทุรกันดาร ในภาพรวมแล้ว Delica รุ่นใหม่นี้แสดงออกถึงความแข็งแกร่งและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานของครอบครัวอย่างแท้จริง พื้นที่กว้างขวางนั่งได้หลายคน เบาะนั่ง3แถวสามารถปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารถูกเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อความทนทานและความรู้สึกหรูหรา เทคโนโลยีความบันเทิงติดตั้งหน้าจอระบบสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยให้การเดินทางสนุกสนานมากขึ้น อีกทั้งยังมีช่อง USB และที่ชาร์จไร้สายเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Delica 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงาน โดยคาดว่าในหลายตลาดจะใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่รวมพลังงานจากเบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ได้กำลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมและลดการปล่อยมลพิษ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Super Select 4WDII ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางชันหรือแม้แต่สภาพถนนที่ลื่นระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของ Delica 2025 รถรุ่นนี้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมไปถึงกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบใหม่เพื่อเสริมความแข็งแรงและเพิ่มการปกป้องผู้โดยสารหากเกิดการชน เมื่อมองถึงการใช้งานจริง Mitsubishi Delica 2025 จึงตอบโจทย์ทั้งครอบครัวใหญ่ที่ต้องการพื้นที่กว้างและนักเดินทางที่ชอบออกทริปผจญภัย รถรุ่นนี้สามารถรองรับสัมภาระจำนวนมากและยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นราวหลังคาพื้นที่จัดเก็บอเนกประสงค์และระบบกันน้ำบางส่วนที่ช่วยให้สามารถขับลุยน้ำตื้นได้ อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่ควบคุมได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายเสมอ สิ่งที่ทำให้ Delica 2025 น่าสนใจมากขึ้นคือการพัฒนาให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไฮบริดหรือแม้แต่การเตรียมความพร้อมสู่เวอร์ชั่นไฟฟ้าในอนาคต Mitsubishi แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาที่ไม่เพียงแต่ตอบสนองค์การใช้งานของผู้คน แต่ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด Delica ยังคงมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นการรวมเอาความอเนกประสงค์ของรถตู้และความทนทานของ SUV ไว้ในคันเดียว ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องเลือกระหว่างความสะดวกสบายและสมรรถนะในการลุยถนน ยิ่งในปี 2025 นี้ดีไซน์ใหม่และเทคโนโลยีที่ครบถ้วนยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำในกลุ่มรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวสายผจญภัย สรุปแล้ว Mitsubishi Delica 2025 เป็นรถที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งความสบายความปลอดภัยสมรรถนะที่มั่นใจได้และการออกแบบที่แข็งแรงทันสมัย เหมาะทั้งการใช้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวไกลๆการพัฒนาในรุ่นนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Delica ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage รีวิวเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตตลอดเวลา